เจริญพรค่ะคุณโยมพบกับพวกเราอีกครั้งนะคะในรายการถามธรรมตอบธรรมนะคะที่จะมาไขข้อข้องใจเหมือนเดิมค่ะในการปฏิบัติแล้วก็แนวทางการใช้ชีวิตนะคะท่านใดสนใจมีปัญหาข้องใจนะคะหรือว่าเจอสภาวะที่ไม่ได้ดั่งใจนะคะอยากจะปรึกษาใครสักคนก็สามารถส่งคำถามมาที่เรานะคะที่ pothiwanaanswer@gmail.com นะคะแล้ววันนี้ค่ะพบลูกชีนะคะก็มาพร้อมคู่กับแม่ชีนะคะแม่ชีที่จะมาท่านมีเมตตาจิตนะคะมาตอบปัญหาให้กับเรานะคะขอกราบสวัสดีค่ะคุณแม่
สวัสดีค่ะ
ค่ะก็วันนี้นะคะเหมือนเดิมนะคะได้คัดอีเมลมา2ฉบับนะคะเพื่อที่จะมาแลกเปลี่ยนธรรมะให้ธรรมะเป็นฐานร่วมกันนะคะอีเมลฉบับแรกไม่ได้แจ้งชื่อมานะคะได้สอบถามมาว่าคุณแม่คะเวลาใส่บาตรแล้วอธิษฐานให้เป็นสังฆทานแล้วเนี่ยถ้าพระที่รับไปแล้วเขาไม่แจกจ่ายถือว่าเป็นบาปไหมคะ
ถ้าถามว่าเป็นบาปไหม เราสละแล้วนะเราได้บุญแล้วนะลูกไม่เกี่ยวกันกับพระแล้วพระท่านจะสละหรือไม่สละมันก็เป็นเรื่องของท่านเพราะเราได้สละแล้วเราก็ได้บุญแล้วถ้าหากว่าลูกสละแต่ยังสละไม่จริงยังไปมองว่าพระไม่สละอย่างนี้ลูกเองนั่นแหละไม่ได้สละ เพราะลูกยังยึดอยู่อะว่าลูกถวาย แล้วก็วางลูกก็สำเร็จแล้ว เหมือนเอาเงินไปเข้าธนาคารแล้ว ผู้บริหารเขาจะเอาเงินไปซื้อหุ้นที่ไหนก็แล้วแต่ถึงเวลาก็ต้องเอาดอกมาให้เรา เราก็ต้องได้ดอกอยู่แล้วนะลูกนะ
ค่ะ ก็คือทำทานต้องให้สละไปเลยอย่ายึดติดว่ามันจะไปยังไงท่านจะเอาไปทำอะไรหรือเปล่าก็ไม่ได้นะคะคุณแม่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ก็หวังว่าจะชัดเจนนะคะในคำตอบนี้นะคะมาอีกท่านหนึ่งนะคะคุณนฤเทพแสนสุขนะคะเป็นโยคีชายเนอะท่านได้ส่งคำถามมาบอกว่า ผมผ่านการปฏิบัติมาแล้วระดับหนึ่งนะคะเขาบอกว่าเขาปฏิบัติจนเห็นเวทนาที่มันดับไปเหมือนกับเราปิดไฟ ปฏิบัติแล้วต่อมาเนี่ยก็เหมือนกับว่านั่งแล้วจิตสว่างหายดับไปเหมือนกับเรา คือเขาบอกว่ารู้ตัวอีกทีเนี่ยไม่รู้ว่ากี่นาทีแล้วจิตใจแจ่มใสมากคือเมื่อตื่นขึ้นมาแล้วเขารู้สึกแจ่มใสมากเขาก็เลยจะถามคุณแม่ว่าจะให้เขาต่อยอดยังไงดีคะ
ค่ะอันนี้ต้องบอกว่ามันเป็นเพียงสภาวะอาการของ สตินะคะที่เข้าไปเห็น จิตที่มันดับไป ความหมายคือเมื่อจิตเราเนี่ยมันดับความรู้สึกคือมันปิดสวิตช์ไม่รับรู้เวทนาของกายแล้วก็ความรู้สึกเราก็ดับไปด้วยนี่เขาเรียกว่าเข้าสมาบัติชั่วขณะจิต
อืม ค่ะ อื
นะคะ
ม
พอมันเข้าไปเสพเต็มกำลังแล้วมันก็ถอยออกมา
ค่ะ
ถ้าถอยออกมาถ้าจะต่อยอด แม่ก็แนะนำว่าตอนนั้นน่ะจิตมันยังเป็นกุศลอยู่ถ้าลูกจะอธิษฐานแผ่บุญกุศลให้กับผู้มีพระคุณทั้งหลายเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายญาติมีบริวารของข้าพเจ้าทั้งหลายทั้ง31ภพภูมิคือเรียกว่าส่งพลังบุญตอนที่เรามีทรัพย์
ค่ะ
จากนั้นเราก็อธิษฐานบารมีลูกปรารถนาสิ่งใดล่ะถ้ายังคิดไม่ออกแม่บอกให้ขอให้ข้าพเจ้าเจริญในธรรมยิ่งขึ้นไป อันนี้อันดับหนึ่งเลยลูกแล้วอย่างอื่น
ค่ะ
มันก็จะเป็นไปตามบุญบารมีของเราเองจ้ะ
ก็เกิดจากอำนาจของสมาธิใช่ไหมคะคุณแม่
ค่ะ
ก็คืออำนาจการเข้าสมาบัตินี่คือมันไม่ได้เกี่ยวกับการหมดกิเลสใช่ไหมคะแม่มันเป็นอำนาจของสมาธิที่ถ้ามีกำลังระดับหนึ่งแล้วก็คือจะสามารถเข้าไปเสพได้ณขณะหนึ่งขณะหนึ่งใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะมันก็เหมือนกับเรา ดื่มน้ำหนึ่งแก้วแล้วน้ำ เทน้ำหมดแก้วแล้วเราอิ่มแล้ว เราก็จะไม่ตักน้ำเข้าไปดื่มอีก
ค่ะ
มันก็จะหยุดพักอยู่ชั่วครู่พอรู้สึกหิวมันก็จะเติมน้ำใหม่ฉันใดเราเข้าไปเสพฌานเต็มกำลังและมันหมดกำลังที่จะส่งผลแล้วเดี๋ยวมันก็ถอยออกคือสมาธิมันก็จะคลายออกมาเราก็ต้องมาเริ่มนับหนึ่งใหม่นะลูกนี่คือการฝึกเข้าฌานออกฌานแต่ตอนออกฌานนี่แหละสำคัญ
อืม ค่ะ อืม
ก็คือว่าตอนที่ออกมาเนี่ยมันยังไม่มีกิเลสมันยังไม่มีนิวรณ์
ค่ะ
ตอนนั้นน่ะอธิษฐานอะไรจะเห็นผลไว
อื
จ้ะ
มค่ะก็หวังว่าคุณนฤเทพนะคะจะ ชัดเจนในคำตอบมากขึ้นนะคะสำหรับวันนี้อีเมลเราหมดแล้วนะคะก็ต้อง รบกวนคุณแม่เหมือนเดิมค่ะช่วยฝากข้อคิดสะกิดใจนะคะให้กับท่านผู้ชมทางบ้านค่ะ
ถ้า แง่คิดสะกิดใจ สำหรับวันนี้แม่ก็อยากบอกกับลูกๆทุกๆคนนะคะว่า อดีตไม่สำคัญ เพราะเราแก้ไขมันไม่ได้ อนาคตยังมาไม่ถึง อย่าไปกังวลกับมันแต่จงทำปัจจุบันให้ดีที่สุดและลูกจะเป็นเหมือนผู้สว่าง ทั้งกลางวันและกลางคืนก็คือผู้ทรงธรรมนั่นเองเจริญพรค่ะคุณโยม
สาธุค่ะลูกขอกราบอนุโมทนาขอบพระคุณคุณแม่นะคะแทนท่านผู้ชมทางบ้านนะคะที่มาเมตตาให้ธรรมะเป็นทานกับพวกเรานะคะก็สำหรับวันนี้ค่ะก็จบลงแล้วนะคะก็พบกันใหม่นะคะในเทปหน้านะคะก็เหมือนเดิมค่ะท่านใดมีคำถามข้อสงสัยหรือหาทางออกไม่เจอนะคะก็ส่งคำถามมาที่ pothiwanaanswer@gmail.com นะคะก็ขอให้ทุกท่านมีสตินะคะและที่สำคัญก็ถ้าท่านใดว่างก็มาปฏิบัติที่มูลนิธิโพธิวัณณานะคะทางเรายินดีต้อนรับนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ